เพ็ญเดือนสิบเพียรกลั่นกล้ากลางโบสถ์ครำ บรรลุธรรมฐานที่เจ็ดวิเศษ ใส วัดโบสถ์บน บางคูเวียงบรรลือชัย พระธรรมกายส่องสว่างทางสาย กลาง ปรากฏชัดวัดบางปลาท่ามกลางจิต จะมีสิทธิ์ถึงธรรมกายเป็นแก่น สารทั้งเผยแผ่ภาวนา ไม่ช้า